สวัสดีครับ ผมดอสนะจากดีพันรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้เนี่ยมันเป็นกระบะอีกคันหนึ่งนะที่ผมอยากจะพูดตั้งแต่เมื่อวานผมไม่ได้มา ได้ข่าวว่า มีกระบะเกียร์ออโต้มานะครับ ซึ่งผมผมเห็นมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ได้ขายให้นะ พอตอนนี้มาเนี่ยผมก็ได้เห็นราคาได้เห็นสภาพแล้วก็อยากจะพูดโดยเฉพาะอย่างที่หลายคนรู้ว่าหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาได้กระบะเกียร์ออโต้มาแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันหายากดี แล้วอยากให้คุณได้ไป อยากให้คุณ ได้ใช้นะแล้วก็อยากให้คุณได้เห็นนะครับ อันนี้คือ Isuzu Allnew ปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม แล้วก็ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น เรามาดูสภาพกันเลยดีกว่า ไฟหน้าใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านในนะ ไฟตัดหมอก ไฟสปอตไลท์อยู่ครบหมดเลยนะ สภาพดีมาก อันนี้เนี่ย เป็นรถของคนใกล้ๆเต็นท์เลยนะครับ เป็นเสี่ยท่านหนึ่งนะครับ กระจังหน้าเงาวิ้งเลยโลโก้อีซูซุอยู่ครบหมดเลย ไฟอีกด้านหนึ่งก็ใสกิ้ง ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน ด้านหน้าเนี่ยคุณไม่ต้องสนใจอะไรอีกแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นแคปตัวสูงนะฮะ สเปคเดิมๆหมดเลย เดี๋ยวจะให้ดูฝาท้ายนะครับ เขารักษารถมากนะครับ แล้วเขาก็เป็นสองตายายที่มามา turn เอาคันอื่นของผมไปนะ เรามาดูสภาพกัน ทรงโป่งช่องไฟต่างๆ ตรงครบเป๊ะหมดเลย ใครที่อันนี้ไม่เคยพูดเลย เดี๋ยว ขอเอาเรื่องนั้นไปก่อน เอาเรื่องล้อแม็กก่อน เพิ่งคิดออก ล้อแม็กสเปคเดิมๆ อันนี้ของ Allnew ไม่รู้ว่าใครเคยเห็นไหม แต่ว่าบางคนนะมุก เขาเอาล้อแม็กตัวนี้ไปแต่งไปใส่รถรุ่นรุ่นอื่นของเขาหรืออีซูซุตัวเก่ากว่านี้ แต่งเพราะเขาเห็นว่าสวยดี อันนี้คือล้อเดิมของ Allnew ไม่ใช่ล้อแต่งนะ บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นล้อแต่งเปล่าไม่ใช่ ล้อเดิมของเขาเลยต้องลายแบบนี้นะ กระจกเนี่ยไม่มีแตกลายงามไม่มีเบียดเลยโลโก้ Highlander ยังอยู่ครบหมดนะครับ ฟิล์มติดมาเรียบร้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมจะบอกพวกคุณเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะอายุมากแล้ว แล้วขับเกียร์ธรรมดาไม่ไหวนะ อาจจะอยู่กันสองคนตายาย ต้องไปขายของ ต้องไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ อาจจะไปท่องเที่ยว แล้วต้องใช้รถที่ สูง รถที่แข็งแกร่งระดับหนึ่งเนี่ย คันนี้เลยนะ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ คุณจะขนของก็ได้ คุณจะไปธุรกันดารแค่ไหนก็ไปได้ ที่สำคัญเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ มาดูกันต่อ บันไดอยู่ครบหมดเลยทั้งสองข้าง อันนี้นะครับ คือเขารักษา เขาไม่ได้ขนของไม่ได้อะไรเลย เขากลัวฝุ่นเข้าไปนะ อันนี้เขาทำปิดไว้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบเนี่ย หลังจากได้คันนี้ไปก็ไปเปิดเอาก็ได้นะครับ โอเคนะ ทรงโป่งจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย แล้วที่ผมชอบเนี่ยมัน ก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นเกียร์ออโต้เป็นตัวสูงนะครับ ซึ่งมัน คุณถ้าคุณขับไม่ไหวเนี่ยภรรยายังขับได้หรือลูกคุณที่เพิ่งขับรถเนี่ยก็ยังช่วยคุณขับได้นะครับในกรณีที่ไม่เป็นเกียร์ธรรมดาขนาดคนเพิ่งฝึกขับเนี่ยก็ยังขับได้เลยเรามาดูด้านหลังกันนะครับไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในโลโก้อยู่ครบอันนี้ก็เป็นโลโก้ของเขานะครับอยู่ครบหมดเลยนะครับ Isuzu D-Max อยู่ครบ แล้วก็ บางคนอาจจะเห็นว่ามีมีกล้องหลังใช่แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับเพราะข้างในมีจอให้ส่วนถ้าใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับ แล้วก็กันชนท้ายสภาพเนี่ยนิ่งเลยนะครับเงาวิ้งพลาสติกเนี่ย ไม่มีแตกหักไม่มีเพเยอะเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูจุดอาร์คต่างๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็แกะง่ายๆนะ แกะง่ายๆเลย นี่ อันนี้นะครับจุดอาร์คต่างๆเดิมเดิมเดิมหมดเลยเดิมหมดเลยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานขนาดยังไม่เก็บงานเนี่ยนะครับสภาพยังนิ่งมากเลยนะฮะเนี่ยพวกเนี้ยหมดเลยเดิมหมดเลย แล้วก็มาอีกด้านหนึ่งนี่ เดิมเดิม เดิมหมดเลยรถไม่มีชนหนัก ไม่เคยเก็บงานเลยนะครับ สำหรับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับสภาพไม่ได้ต่างกันเลยทรงโป่ง แบบนี้คือโป่งเดิมๆไม่มีเบียดไม่มีปั้นมาใหม่ล้อแม็กสเปคเดิมๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียวรถไม่เคยถูกขนของหนักมาเลยนะครับ มาดูภายในกัน สภาพภายในนะครับมาจากเบาะตรงแคปก่อนเบาะตรงแคปเนี่ยมีแค่ หลานสาวเขามานั่งบ้างหลานสาวตัวเล็กๆนะครับเบาะไม่มีขาดไม่มีเปื้อนเลยนะฮะแล้วก็เป็นการตกแต่งสไตล์ของลูกค้าลูกค้าเราคนนี้เลยได้มาซื้อขายกันบ่อยครับลูกรถของแกเนี่ยถ้ามาเนี่ยรู้เลยว่าทำมาเนี้ยบแน่นอนนะสำหรับคนนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาดูตรงนี้ แผงแคปนะครับ ดำเมี่ยมรอยขีดข่วนไม่มีเลยสักนิดเดียว รอยขีดข่วนไม่มีเลยดำดำเมี่ยมเลยนะครับ แม้แม้แต่ช่องนี้นะ เดิมหมดเลย โอเคนะแล้วก็ เรามาดูพลาสติกพวกพลาสติกชิ้นนี้นะครับรอยขีดข่วนไม่มีดำเมี่ยม พวกพลาสติกต่างๆผมไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะครับแล้วผมจะเน้นมากว่าต้องสวยนะครับถ้ามีรอยก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับผมจะไม่ลงน้ำยานอกจากคุณจะบอกว่า ก่อนรับรถวันนี้ช่วยช่วยลงน้ำยาให้หน่อยนะครับ เรามาดูเบาะกัน เบาะด้านคนขับเนี่ยปีกไม่มีล้มเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลยใช้งานรักษามากแล้วพลาสติกด้านล่างตรงนี้ไม่มีแตกหักไม่มีรอยปริเลยสักนิดเดียวนะแล้วก็มาดูคอนโซลหน้ากันอันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับช่องแอร์แล้วก็คาบกาวนะครับที่วางตุ๊กตาวางพระพุทธรูปวางของโชว์ต่างๆเนี่ยตรงคอนโซลหน้าไม่มีเลยนะอันนี้จอใหม่นะที่น้องเขาถ่ายให้ดูจอใหม่ติดเองเลยนะครับแล้วก็มีจอหลังด้วยนะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นโซนแอร์ต่างๆยังใช้งานได้หมดตัวอักษรไม่มีลอกไม่มีถลอกเลยนะ แล้วก็อันนี้คือหัวเกียร์ออโต้นะครับ โอเค แล้วก็อันนี้มีแถมให้นะ กล้องหน้ารถนะครับซึ่ง ถ้าใครจะถ้าใครจะไปใช้ต่อก็ไปใช้หรือบางคนรู้สึกว่าไม่เอาผมอยากได้ของใหม่ก็แล้วแต่ได้เลยนะครับโอเคนะอันนี้แผงประตูรอยขีดข่วนไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวธรรมดาเลยนะ ผมยังมั่นใจอย่างนั้นเพราะผมรู้สึกว่าพี่ครับได้เกียร์ออโต้ว่ะมันเริ่มจะหมดยุคเกียร์ธรรมดาเข้าไปแล้วนะครับหลายคนมาใช้เกียร์ออโต้ มากขึ้นนะอย่าไปมองว่าเฮ้ย เกียร์ออโต้แม่งกระจอกว่ะแม่งอะไรวะคุณเอามาทำงานไม่ได้เอาไปแข่งกับใครนะครับก็สามารถ change เกียร์สามารถ ปรับทำความเร็วสามารถใช้ขนของขึ้นเขาขึ้นอะไรได้ปกติเลยนะ กระจกไม่มีแตกลายงามไม่มีเบียดโครเมียมที่ครอบมาเนี่ยยังใสกิ้งอยู่เลยนะครับ ช่องไฟตรงเป๊ะหมดโลโก้อยู่ครบรถคันนี้แม่งไม่มีตำหนิเลยสักนิดเดียวนะ โอเคเรามาดูอีกด้านหนึ่งก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับช่วงนี้ ไม่รู้ว่าใครจะได้ฟังหรือเปล่าแต่ช่วงนี้ ใครที่จะจัดไฟแนนซ์เนี่ยผมก็ต้องยอมรับหน่อยว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ดี แต่ว่าความที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยหลายคนอยากได้ยอดหลายคนอยากได้เงินหลายทุกคนอยากได้เงินหมดแหละ ผมก็รู้ว่า marketing เนี่ย ของไฟแนนซ์เนี่ยเขาลุยกันเต็มที่นะครับถ้าผมจะบอกว่ายอดผ่านง่ายช่วงนี้เขาใจดีเขาอลุ่มอล่วยเยอะมากแม่งก็เป็นเรื่องจริงใครที่จะจะจัดไฟแนนซ์ช่วงนี้รีบมาก่อนที่ผล จะไปออกปีหน้าเอาแล้วคุณก็จะไม่ได้รถกลับบ้านไปโชว์เพื่อนไปทำให้ที่บ้านคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมาทำงานต่างจังหวัดทั้งทีคุณแม่งได้อะไรกลับมาบ้างวะนะ มาดูนี่กัน เบาะไม่มีขาดสีเดิมนะทั้งสองฟากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ด้านล่างปูด้วยพรมกระดุม พลาสติกโคตรสะอาดรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ แล้วก็นี่ รอยขีดข่วนไม่มีแล้วก็ แผงแผงแคปเนี่ยดำเมี่ยมเลยนะครับ โอเคนะ แล้วก็นี่ เบาะไม่มีขาด ปีกเบาะไม่มีล้ม สภาพหนังเนี่ยดำเมี่ยมไม่มีการพ่นใหม่เลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็แผงประตู อันนี้กระจกไฟฟ้านะ รอยขีดข่วนไม่มีนะแผงประตูดำเมี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ลำโพงไม่มีทะลุเลยนะ รอยขีดข่วนไม่มีไม่มีเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็มาดูนี่พวงมาลัยนะรอบพวงมาลัยเนี่ย ไม่มีตำหนิเลยนะครับ มัลติฟังก์ชันนะอยู่ครบเป๊ะหมดเลย โลโก้อีซูซุทำไมผมต้องพูดบางครั้งรถกระบะเนี่ยช้ำมากมุกแต่คันนี้แม่งไม่มีช้ำเลย
อือฮึ อ่าแต่พวงมาลัยเขาสวยจริง
อะไรนะ
พวงมาลัยเขาสวย
พวงมาลัยสวยมากนะ แม้กระทั่ง ไม่ใช่สวยแค่ก้านอย่างเดียวนะตัวอักษรอะไรต่างๆพลาสติกตรงโซนพวงมาลัยอยู่ครบไม่มีคราบชา ไม่มีตัวอักษรถลอก เลยสักนิดเดียว โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ผมเนี่ยรู้สึกเอ่อไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ เมื่อเช้านะที่รู้สึกว่ารถที่ตั้งใจจะพูดเนี่ยแม่งไม่พร้อมไม่พร้อมตรงไหนปะสลากนี่ไม่ได้เขียนทั้งๆที่รถเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับคือผมตั้งใจจะพูดคันนี้ให้พวกคุณดูมากเพราะว่าอยากให้ได้กลับก่อนปีใหม่เพราะราคาแม่งแค่ สองแสน กว่าบาทอ่ะ ผ่อน หกพัน ต้นๆเว้ยเจ็ดสิบสองงวดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวน แล้วตัวนี้เป็นเพิ่งเนี่ย วี จี เอส ด้วยนะครับ คือตอนนี้ผมรู้สึกกระบะออโต้เนี่ยมันทำให้ผมอินมากนะครับว่าแบบเฮ้ย มันยิ่งตัวเตี้ยขนาดนั้นพี่ไม่เคยลืมเลย สีขาวสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้ คือถ้าเอาไปแต่งเนี่ย นะเปลี่ยนล้อนิดหน่อยจัดทรงสวยเลยหรือว่าคุณจะเอาไปใช้งานปกติเนี่ย โอ้แทบจะแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องเครื่องกันดีกว่านะเรามาเริ่มจากห้องเครื่องกันนี่คือห้องเครื่องที่ผมแค่ใช้ไม้ปัดฝุ่นมุกเป็นพยานเลยให้พี่เอกปัดเมื่อกี้นะครับแทบไม่ได้แตะอะไรเลยอันนี้ก็เดิมๆเลยนะจากโรงงานเลยนะครับทำไมผมถึงย้ำอันนี้หลังๆเพราะว่ามันช่วย safety มากนะฮะ อันนี้ทุกอย่างเดิมหมดเลยฝาเนี่ยไม่ได้ถอดเลย แล้วก็มาดูฝาเครื่องกันฝาเดิมๆเลยดำเมี่ยมนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่ได้ลงน้ำยาดำๆเลยมันดำแบบนี้อยู่แล้วแค่ปัดฝุ่นเอาตรงนี้ก็เหมือนกันนะ รถเนี่ย โอ้โห มุกเอ้ย ถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยนะ คันขาวคันนั้นอะไปเร็วอะคันนี้พี่มั่นใจว่าต้องไปเร็วแน่นอนนะครับ มาดูคานหน้ากันอันนี้เดิมเลยนะครับ อันนี้เดิมเดิมเดิมหมดเลยเดิมเดิม เดิม เดิม เดิมเดิมเดิม เดิมเดิม เดิม เดิมมาก อันนี้ก็เดิมหมดเลยเนี่ย ทุกอย่างพวกนี้แม้กระทั่งข้างในเดิมไม่พอแม่งสะอาดเห็นปะ มุก คือปกติ มันจะต้องไม่สะอาดแต่นี่แม่งสะอาด แล้วเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้แล้วกล้องอยู่ด้านนี้เออไม่ไม่ไม่ตรงนี้ก่อน แผ่นเพจเดิมแล้วสีมันต้องเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยอันนี้เดิม เดิมเดิมเดิมแล้วตรงเนี้ยที่แม่งไม่ค่อยมีใครอยากจะสอนอันนี้เดิมหมดเลยนะครับ เดิม ในซอกนี้ก็เหมือนกันนะ โอเคนะก็ คือผมอาจจะพูดนานหน่อยสำหรับคันนี้ แต่ว่ามันคุ้มไงมันมันอยากให้พวกคุณได้เห็นเพราะบางคนอยู่ต่างจังหวัดใช่ป่ะล่ะ บางคน บางคนอยู่ไกลเงี้ยก็ไม่มีโอกาสได้มาเจอผมเท่าไหร่นะครับไม่มีโอกาสได้ลงมาดู บางคนต้องจ้างคนอื่นมาดูเงี้ยมันทำให้ มันทำให้ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นตัวรถนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนประมาณ หกพันสองร้อย กับเศษหลักสิบนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ ผ่อนได้ถึงเจ็ดสิบสองงวด หกพันสองร้อย อย่างที่บอกนะฟรีดาวน์นะ มาเอาไปเลย สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับหรือถ้าใคร รู้สึกว่าอยากจะตัดสด ก็คุยกับพี่พันธ์ได้นะครับสุดท้ายนี้ add มาเลยที่ at sign A วงกลม D D สามสี่ อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook D เว้นวรรคพันรัตน์นะครับแล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที กระบะเกียร์ออโต้สำหรับเต็นท์ผมเนี่ย ผมผมรู้สึกมันมันสุดๆว่ะที่ที่อื่นผมไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่า สำหรับผมเนี่ยมาแล้วมันได้พลังในการพูดไงมุกเข้าใจปะ มันมันได้พลังมากนะครับก็ ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีคันไหนอีกไหมที่เกียร์ออโต้หรือไม่มีแล้ว น่าจะเหลือคันนี้คันเดียว ตอนนี้เหลือคันนี้คันเดียวนะครับก็ถ้าที่ไหนไม่สะดวกที่จะขายเนี่ยเอามาฝากผมขายได้นะผมภูมิใจกับคันนี้มากนะ ก็วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณขอบคุณพวกคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ